สาวต้นหอมเปิดใจเสียดายแผนวิวาห์แฟนฮ่องกงยอมรับโง่ในเรื่องภาษาจนผู้ชายนั้นขอเลิกค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวที่พราวเสน่ห์หลายๆ คนเชียร์ให้มีแฟนเหลือเกินละค่ะสำหรับสาวแซ่บเรียกพี่ดีเจต้นหอมศกุนตลา แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังไม่สมหวังกองทัพกองเชียร์สักทีละค่ะ เพราะว่าล่าสุดเพิ่งจะเลิกรากับแฟนหนุ่มไป ที่เป็นชาวต่างชาติหนุ่มฮ่องกงซุ่มเงียบคบหากันได้สักระยะใหญ่ งานนี้สาวดีเจต้นหอมขอเดินทางมาแง้มถึงเรื่องราวความรักอีกครั้งที่เพิ่งสวม Converse เลิกกันสดๆร้อนๆผ่านทางรายการ Z Story ค่ะ ได้บอกเอาไว้ว่าหลายคนเสียดายกับความรักครั้งล่าสุดที่ไม่ประสบความสำเร็จนะ ทางด้านสาวต้นหอมบอกว่าความรักมันก็อาจจะมีเรื่องนึงที่แบบหลายคนมองว่าไม่สมหวัง ที่ฉันบอกแบบนี้นะ หน้าตาก็ประสบความสำเร็จแล้ว ใช้เงินลงทุนไปแล้ว หน้าที่การงานทุกวันนี้ก็ยังคงมีงานอยู่ในวงการ ธุรกิจก็ไปได้ดี มีลูกที่น่ารัก เรื่องความรักถ้าดิฉันประสบความสำเร็จอีก ดิฉันจะ perfect ขนาดไหน ให้มันมีรสชาติความเป็นคนบ้างเถอะโดยตัวเธอนั้นก็พูดติดตลกค่ะ แล้วกับแฟนคนล่าสุดหนุ่มฮ่องกง เพื่อนสนิทแอบเชียร์เยอะมากเลยนะ ความจริงผู้ชายคนนี้คือคนเดียวเลยที่เราบอกว่าพักแล้วไม่เอาแล้ว แต่เพื่อนขอร้องให้เอาเถอะ ขอร้องให้คุยปกติกับคนอื่นกับเราเพื่อนๆขอร้องให้หยุด แต่คนนี้คือเพื่อนขอร้องขอดันดันให้ไปต่อเลย ตอนแรกเลยนะไม่คิดอะไร แต่เพื่อนบางคนน่ะบอกว่าไม่เคยขอร้องอะไรเลยนะ ก็ยังขอร้องให้คุย เราก็เลยลองคุยดู เพราะว่าไม่เสียหาย และพอลองคุยไปคุยมา ทัศนคติคือเขาเป็นผู้ใหญ่ เรารู้สึกว่ากำลังคุยกับคนวัยเดียวกัน รู้สึกว่ามันสบายใจที่จะอยู่ตรงนั้น แล้วกับผู้ชายคนนี้ทำไมถึงคลิกกันได้ เอาจริงตอนแรกที่คุยกัน 2-3 วันก็เห็นภาพตัวเองตอนแต่งงานเลยนะ คือเขาถามเราตั้งแต่ 2 วันแรกที่คุยกัน แผนอนาคตไว้ยังไง เหมือนกับว่าคือไม่ได้มาเสียเวลาคุยกับใคร แล้วเราก็คิดว่าคนนี้แผนเหมือนเราเลย คิดถึงในเรื่องอนาคต เวลาคุยเรื่องอนาคตเหมือนผู้ใหญ่เขาคุยกัน แล้วเวลาที่เราอยู่กับเขา คือเราเป็นคนโง่ เราไม่เคยเห็น part ตัวเองที่เป็นคนโง่เลย เพราะว่าเราไม่สามารถสื่อสารได้ทำให้เขาไม่รู้ attitude ของเราว่าเราเป็นคนยังไง ก็ไม่รู้สึกแปลกใจที่เขาไป เพราะว่าเขานั้นยังไม่รู้จักเราดีพอ เรามีปัญหาในเรื่องภาษาจริงๆ เขาอาจจะมองว่าคนไทยมองว่าต้นหอมฉลาด แต่ว่าเขาเองยังไม่เห็นจุดนั้นอะไรที่เราแสดงออกเรานั้นเหมือนคนโง่ คิดว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้ต้องเลิกลากันเนี่ยเพราะอะไร เธอก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจกัน คือเหมือนมันโตกันมาคนละวัฒนธรรม เขาบอกว่าเราต่างกันเยอะมากๆ แต่เราเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างที่เราคิด เป็นความต่างที่คิด แต่หลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องภาษาที่สื่อสารกันยาก และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่สาวต้นหอมเธอได้ออกมาเปิดใจค่ะว่า เป็นเพราะว่าภาษาของเธอนั้นอ่อนเกินไปจึงทำให้ด้อยในเรื่องของการเข้าใจนั่นเองค่ แต่ยังไงทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวต้นหอม ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เร็วๆนี้ค่ะ